วัสดีครับผมนายแพทย์ Theerapoj Neuro แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็มาพูด เรื่องเกี่ยวกับ หลอดเลือดสมองตีบนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ โอ้โหกำลังเล่าให้ฟังถึงถึงพริกถึงขิงมากนะครับวันนี้ก็ มาสรุปให้ฟังต่อจากคลิปที่แล้วซึ่งยาวประมาณยี่สิบนาทีนะครับ หลอดเลือดสมองขาดเลือดเนี่ยตาม TOAST classification เนี่ยมันแบ่งได้หลายแบบนะครับแต่ว่าความสำคัญของ TOAST classification เนี่ย ก็คือมันทำให้ นักวิจัยคุณหมอที่วิจัยเนี่ยเขาสามารถแบ่งประเภทของ สมองที่ขาดเลือดเนี่ยเป็นแบบต่างๆแล้วเขาก็ไป ศึกษาว่าแต่ละแบบเนี่ยยาแบบไหนดีนะครับ TOAST แบบแรกก็คือลิ่มเลือดจากหัวใจหรือจากส่วนต่างๆที่อยู่ต้นน้ำของหลอดเลือดสมองไปอุดใช่ไหมครับก็คือแบบแบบนี้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะ อันนี้ ก็คือเส้นเลือดดีแต่ว่าลิ่มเลือดไปอุดนะครับตัวเส้นเลือดนี้โล่งเลยนะครับ แบบที่สองก็คือแบบที่เป็น ตัวเส้นเลือดตีบเองนะครับอาจจะมีไขมันไปพอกสีดำๆแล้วก็พอไขมันมันปริแตกเกล็ดเลือดก็ไปอุด พอมันอุดรักษาหลอดเลือดมันก็ไปอุดในรูหลอดเลือดด้วยนะครับก็ทำให้หลอดเลือดมันตันหลอดเลือดมันตีบเองแล้วก็มันตันไปด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ หลอดเลือดฝอยที่ตั้งฉากกับหลอดเลือดใหญ่เนี่ยมันตีบนะครับแล้วก็เลยเกิดขาดเลือดบริเวณเล็กๆไม่เกิน หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ อันที่สามเนี่ย เป็นก้ำกึ่งระหว่างสองแบบนี้ก็คือ มันเป็นการตีบหรือไขมันเกาะเนี่ยอยู่บริเวณโคนของหลอดเลือดนะครับ หลอดเลือดฝอยโคนหลอดเลือดฝอยที่มันชิดๆกันเป็นมัดๆนะครับ พวกนี้ก็จะทำให้ขาดเลือดบริเวณเนี่ยใหญ่กว่า แบบหลอดเลือดฝอยอันเดียวนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ถึง หลอดเลือดใหญ่ที่ตีบนะครับมันเป็นภาวะที่ก้ำกึ่งนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างสองอันบนนะครับแน่ละ TOAST classification อีกอันหนึ่งก็คือหาสาเหตุไม่เจอนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือว่าสาเหตุอื่นๆนะครับที่ ที่เจอแต่ว่ามันเป็นสาเหตุอื่นก็อาจจะไม่พูดถึงนะที่นี้นะครับ คราวนี้ ถามว่า ทำไมผู้ป่วย หลอดเลือดสมองตีบถึงได้ยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเพราะอะไรนะครับอย่างแรกผมต้องตัดกรณีแรกออกก่อนเนาะกรณีนี้นะครับเป็นเกิดจากลิ่มเลือดเพราะฉะนั้นต้องได้ยา ต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับอลองไปดูในคลิปกันก่อนนะอันนี้หมอพยายามพูดตามโค้ดของหนังสือนะครับยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ ไม่ใช่ยาสลายลิ่มเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือดที่ให้ภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมง อย่างอันนั้นนะครับอันนี้เป็นยาที่กินตลอดยาต้านการแข็งตัวของเลือดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดแล้วไปอุดสมองในกรณีแรกอันนี้หมอขอตัดทิ้งเลยเนาะเพราะว่า อันนี้มันใช้ยาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นพวกวาฟารินนะครับหรือพวกกลุ่มใหม่ต่างๆ Xarelto apixaban หรือ Eliquis rivaroxaban หรือ Xarelto dabigatran นะครับ หรือ Pradaxa นะครับ ก็ต้องพูด edoxaban หรือ Lixiana นะครับอันนี้ก็เป็น ยาละต้านการแข็งตัวของเลือด ทั้งหมดเลยทั้งวาฟารินและกลุ่มใหม่นะครับอันนี้จะไม่พูดไม่พูดวันนี้นะครับ อันนี้นะครับที่คนไข้ถามว่าแอสไพริน clopidogrel ครับหรือ ก็คือชื่อการค้าก็คือ Plavix Plavix Apolet นะครับว่าใช้ยังไงนะครับในสามในสามหลอดเลือดตีบนี้นะครับว่าทำไมกินตัวเดียวทำไมกินสองตัวบางทีกินแอสไพรินบางทีกิน clopidogrel บางทีกินแอสไพรินบวก clopidogrel แถมยังมี cilostazol ตัวที่สามอีกนะครับก็เนื่องจากว่างานศึกษาเนี่ยเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยได้แบ่งว่าเป็นชนิดไหนนะครับ แบบเนี้ยเขาถือเป็นชนิดเดียวกันนะครับ ก็แอสไพรินบ้าง Plavix บ้างครับต่อจากนั้นเนี่ยเขาเริ่มแบ่งครับว่าเอ๊ะตกลงตีบใหญ่แบบนี้นะ สแกนหลอดเลือดแล้วเจอแบบเส้นเลือดตีบจริงนะไม่เจอลิ่มเลือดเลยนะครับ แบบเนี้ยใช้ยาอะไรดีเขาก็ไปศึกษามานะครับ หลอดเลือดฝอยนะครับตีบเส้นเดียวนะครับขาดเลือดขนาดเล็ก อย่างนี้ไปศึกษานะครับคนไข้ กลุ่มนี้ให้ยาอะไรดีนะครับ แบบที่สามเนี่ยกลุ่มนี้นะครับนะที่ เป็นการกระจุกรวมกันของพวกหลอดเลือดฝอยเนี่ยขาดเลือดเนี่ยให้ยาอะไรดีนะครับ ก็เลยมีที่มาที่ไปว่า แต่ละสูตรยาในสมัยนี้มันไม่เหมือนกันผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยก็ได้ไม่เหมือนกันนะครับ หนึ่งก็คือเหตุเพราะอันนี้แหละครับก็คือ เหตุเพราะอันนี้แหละก็คือว่า คนไข้เนี่ย ได้รับเนื่องจากว่างานศึกษายาแต่แต่ละตัวเนี่ย มันถูกแบ่งเอาไว้แล้วว่าหลอดเลือดตีบแบบไหนยาตัวไหนดีนะครับยาตัวไหนเป็นรองนะครับ อันนี้ข้อแรกนะครับ แต่กระนั้นก็ตามนะครับคนไข้ที่ตีบตามที่เห็นพวกนี้นะครับ ก็อาจจะได้ยาไม่เหมือนกันก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ปัจจัยที่สองด้วยนะครับก็คือว่า ผู้ป่วยเคยได้ยาตัวไหนนะครับ แล้วกินแล้วเป็นซ้ำ หรือว่ากินแล้วป้องกันโรคไม่ได้นะครับ หรือว่ากินแล้วมีผลข้างเคียงต่างๆนะครับ ก็จะถูก ปรับเปลี่ยนยาให้ ไม่ตรงตามสูตรเป๊ะนะครับเพื่อให้ เหมาะสมกับคนไข้คนนั้นๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ตามสูตรเนี่ยคนไข้ต้องกินสูตร แอสไพริน นะครับ นะบวก cilostazol นะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ปรากฏว่าผู้ป่วยทานแล้ว อ้าวเขาเป็นแผลในกระเพาะนะครับหรือเขาแพ้แอสไพรินกินแล้วผื่นขึ้นก็จะต้องเปลี่ยนแอสไพรินมาเป็น clopidogrel เพราะว่า clopidogrel เนี่ยถ้าพูดตามตรงก็คือไม่ได้แสบท้องนะครับ แล้วก็ คนไข้แพ้แอสไพรินกินแล้วผื่นขึ้นก็ต้องเปลี่ยนเป็นยาตัวที่ไม่แพ้นะครับนั้นอาจจะมีการสูตรมันว่าอย่างนี้ก็จริงอ่ะ ตามงานศึกษาของชนิดหลอดชนิดหลอดเลือดที่ตีบแบบต่างๆแต่ว่าบางอย่างจะโดน modify โดย ตัวผู้ป่วยเองนะครับไม่ใช่งานศึกษาเช่นกินตัวนี้แล้วแพ้ หรือในทางกลับกันกินแอสไพรินบวก cilostazol แล้ว คุมโรคไม่ได้นะครับเป็นอีกนะครับทั้งที่กินยาสม่ำเสมอ นะครับก็จะโดนเปลี่ยนสูตรออกไปอีกนะครับ หรือ เคยทานแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เป็นใหม่นะ ตอนที่ทานอยู่เนี่ยอาการก็แย่ลงนะครับ คุณหมอก็อาจจะต้องเปลี่ยนยาณตอนนั้นนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้เหมาะกับ อาการผู้ป่วยนะครับเพราะว่าอันนี้มันหนังสือใช่ไหมครับแต่ในชีวิตจริงอ่ะบางทีเราให้ตามสูตร ในงานศึกษาเองก็เถอะก็ไม่ได้มีคนไข้สมมติว่าบอกว่าอาจจะดีสักเก้าสิบอีกสิบไม่ดีแต่คนไข้เราเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ดีในนั้นใช่ไหมครับเราก็ต้องเปลี่ยนตามชีวิตจริงไม่ใช่ขับรถตาม Google Map เราก็ต้องขับรถตามชีวิตจริงด้วยว่าเส้นทางเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องมีการเปลี่ยนยาให้ให้เหมาะกับสภาพร่างกายของคนไข้หรือว่าอาการของคนไข้ที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยว่าทำไมถึงได้ตัวเดียวสองตัวนะครับ หรือสามตัวเนี่ยมันถูก modify โดย งานศึกษาทางการแพทย์ร่วมกับ ปัจจัยปัจเจกปัจจัยของผู้ป่วยคนนั้นๆนะเพราะฉะนั้นมารวมกันสองข้อเนี่ยเมื่อก่อนผมก็งงแต่ว่า ทำไมคนไข้โรคเดียวกันเลยติดตำแหน่งเหมือนกันเลย อาจารย์ให้ยาไม่เหมือนกันนะครับก็เพราะว่ามันถูก modify ด้วย ปัจจัยของผู้ป่วยคนนั้นๆด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ สูตรแต่ละสูตรเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับคราวนี้ผมอาจจะเกริ่นว่าอ้าวแล้วสูตรไหนมันใช้อะไรนะครับผมยกตัวอย่างนะครับปกติเนี่ยคนไข้ถ้าแบบว่า มาครั้งแรกเลยไม่ไม่มี อะไรให้เราต้องคำนึงเป็นพิเศษเนี่ย ยาพื้นฐานที่เราให้ก็คือพวกแอสไพรินนะครับซึ่งในงานศึกษาเก่าๆก็บอกว่า baby แอสไพรินสองเม็ดเนี่ย สามารถใช้ในคนไข้ ที่ เป็นอัมพฤกษ์นะครับครั้งแรกเนี่ย แล้วสแกนสมองแล้วไม่มีหลอดเลือดแตกเป็นหลอดเลือดตีบเนี่ยให้แอสไพริน baby สองเม็ดขึ้นไปนะครับก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมขึ้นไปเนี่ย ถือว่าใช้ได้ครับแต่บางที่ก็อ่ะงั้นก็ให้สามร้อยเลยแล้วกันเพราะว่า มันมีเม็ดใหญ่ที่ให้ทีเดียวได้นะครับ ก็ฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับคราวนี้มันก็จะมีสูตรต่อมาว่าแล้ว clopidogrel ใช้ได้ไหมนะครับ clopidogrel ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ต่อมาก็อาจจะมีสูตรว่าเอ๊ะในในบางกรณีเนี่ยถ้าคนไข้เนี่ยเป็นลักษณะว่า เอ่อเป็นเหมือนชั่วคราวครับเป็นเขาเรียกว่า ที ไอ เอ เรียกว่าอาการแบบแป๊บเดียวเป็นแล้วหายนะครับหรือว่า เป็นอัมพฤกษ์แหละแต่เป็นแบบนิดหน่อยนะครับมันก็เริ่มมีงานศึกษาว่าอ่ะงั้นกลุ่มนี้นะให้แอสไพรินบวก Plavix ประมาณสามอาทิตย์เนี่ยแล้วลดเหลือยาต้านเกล็ดเลือดตัวเดียวเนี่ยได้ผลค่อนข้างดีกว่าให้แค่ตัวเดียวตอนเริ่มนะนะครับฉันก็จะมีการที่ ให้สองตัวร่วมกันในช่วงต้นสามสัปดาห์แรกแล้วถูกเปลี่ยน เป็นเหลือตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีงานศึกษาเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าคุณให้แอสไพรินบวก Plavix นานๆเกินสามเดือนเลยนะในคนไข้หลอดเลือดสมองตีบเนี่ย มันต้องคอยดูนะว่าเขามีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ มีเส้นเลือดปริหรือเปล่านะครับเพราะว่ากินเกินสามเดือนเนี่ยถ้ามีเหตุอันควรก็โอเคนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีเหตุอันควรเนี่ยก็ควรจะลดให้เขาครับ เหลืออาจจะเหลือยาต้านเกล็ดเลือดตัวใดตัวหนึ่งอันนี้หมอพูดเกริ่นในงานศึกษาเก่าๆนะครับ ต่อมาก็จะมีงานศึกษาเพิ่มเติมว่า เอ๊ะปรากฏว่า ตัว ในกลุ่มที่เป็นพวกพวกหลอดเลือดฝอยมากๆเลยเนี่ยนะครับ กลุ่มหลอดเลือดฝอยมากๆเนี่ย อาจจะกลุ่มแถวๆเนี้ยนะครับนะหลอดเลือดฝอยมากๆเนี่ย มีสูตรนะว่า พวกแอสไพริน นะครับว่า ไม่ต้องให้เยอะหรอกมาให้กับยา cilostazol นะครับ combine กันเนี่ย ดีนะครับดีในแง่ว่า ไม่ต้องใช้แอสไพรินเนี่ยในปริมาณสูงซึ่งทำให้แสบท้องใช่ไหมครับ แล้วผลงานศึกษาเนี่ย ก็ดีกว่าแอสไพริน ในขนาดกลางๆด้วยนะครับ เราเราเลยสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เออโอเคนะก็คือให้แอสไพรินไว้แค่ ไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะครับบวก cilostazol สองร้อยมิลลิกรัมในกลุ่มหลอดเลือดหลอดเลือดสมองพวกหลอดเลือดฝอยตีบเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องไป up แอสไพรินให้แรงมากครับหรือหรือการศึกษาก็ยังดีกว่าแอสไพรินขนาดกลางๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น งานศึกษามันว่าว่าตามอย่างนี้นะครับแต่ในทางปฏิบัติแน่ละนะครับ มันก็จะมีว่าก็กินตามสูตรแต่ว่ามันไม่มันไม่อาจจะเป็นส่วนน้อยที่ไม่ดีแล้วก็ต้องปรับตามสภาพร่างกายคนไข้หรือว่าบางคนทาน cilostazol แล้วรู้สึก กินแล้วปวดหัวตุบๆนะครับพวกนี้ก็จะอาจจะต้อง ลดปริมาณ cilostazol ลงแล้วไปแอสไพรินเยอะหน่อยนะครับปรับปรุงสูตรนิดหน่อยครับ เพื่อให้คนไข้สามารถรับประทานยาได้ ได้สบายขึ้นนะครับทำให้สามารถกินได้ต่อเนื่องแล้วก็ จะได้ป้องกันนะครับ งั้นถ้าสูตรดียังไงแต่คนไข้ไม่ทานทานไม่ได้มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ย ถึงยา ได้รับยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย บางคนมีการให้สองตัวสามตัวด้วยนะครับ ส่วนงานศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นงานเรียกงานศึกษาการให้แอสไพรินกับโคลพิโดเกรลพร้อมกันหนึ่งสัปดาห์อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ แค่หนึ่งสัปดาห์แรกนะครับมีงานศึกษาว่าถ้าเป็นกลุ่มที่มี เขาเรียกว่าไขมันหลุดออกจากหลอดเลือดต้นคอไปอุดสมองเนี่ยจะได้ผลดีนะครับในสัปดาห์แรกที่ ที่ให้นะครับป้องกัน การที่มันปล่อย ตัวไขมันหลุดออกมาอุดสมองซ้ำนะครับในสัปดาห์แรกได้ดีแต่ว่าสัปดาห์ที่สองของในงานศึกษาก็จะปรับเป็นยาต้านเกล็ดเลือดตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็ฉะนั้นถ้าให้หมอสรุปเลยก็คือ หมอแนะนำสัก สองสาม เรื่องนะครับก็คือว่า ถ้าคุณหมอให้ทานยา กันเป็นอัมพฤกษ์ซ้ำเนี่ยนะครับ ก็ควรจะรับประทานยาให้สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าคุณหมอเขาก็มักจะคิดสูตรมาให้แล้วว่าอันนี้เหมาะนะครับ อันที่สองก็คือว่าถ้าเกิดว่าทานแล้วมีผลข้างเคียงจริงๆเช่นทานแล้วแสบท้องทานแล้วมีจ้ำเลือดเยอะนะครับ หรือว่า ทานแล้วมีปวดหัวมีอะไรอย่างนี้นะครับก็ ก็ปรึกษาคุณหมอครับว่าเออเราขอปรับยาให้มันกินแล้วเราสบายขึ้นได้ไหมนะครับ อีกอันหนึ่งอันที่สามก็คือว่า อย่าไปซื้อยากินเองเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยอย่างที่หมอได้กล่าวไว้ว่าคุณหมอเนี่ยตั้งใจจะให้กินแอสไพรินพลาวิกแค่ สามสัปดาห์นะครับไม่เกินสามเดือนนะครับ แต่ว่าหมออาจจะนัดมาว่าอ่ะกินแอสไพรินโคลพิโดเกรลสามสัปดาห์แล้วหมอนัดมานะ หมอนัดมาจริงๆเนี่ยเพื่อที่จะลดยานะครับแต่ว่าพอคนไข้ นึกว่าไม่มีอะไรนะครับ ก็อาจจะไปซื้อยาแอสไพรินกับโคลพิโดเกรลกินเองเรื่อยๆนะครับซึ่งมันไม่ตรงไปตามสูตรแล้วก็ไม่ตรงไปในนามงานงานศึกษาด้วยนะครับยิ่งไปกว่านั้นคือ ก็มีกฎว่าถ้าไม่มีข้อที่ต้องใช้จริงๆเนี่ยก็ไม่ควร ทานเกินสามเดือนนะครับถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนะครับอันนี้หมอไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องมีเหตุจำเป็นอย่างเช่นว่าเป็นโรคหัวใจนะพวกนี้ต้องแอสไพรินโคลพิโดเกรลเนี่ยต้องกินนานอันนี้เจอบ่อยนะครับแต่เช่นมีแต่โรคทางสมองเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับตามสูตรเนี่ยมาให้กินแค่สามสัปดาห์เองนะครับฉะนั้น หรือ ไปซื้อยาทานทานเองเนี่ยมันก็จะเลยสามสัปดาห์ไปใช่ไหมครับมันก็จะได้ผลข้างเคียงของยามีโอกาสเลือดออกง่ายขึ้นนี่ครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณหมอนัดนะครับเพื่อ เพื่อติดตามอาการเนี่ยก็ควรจะมาตามนัดนะครับแล้วก็จะได้มาดูด้วยว่าเอ๊ะตกลงคุณหมอเขา ลดยาหรือเปล่านะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าพอเราซื้อยานึกว่าคุณหมอให้กินสองตัวไปตลอดจริงๆอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะมีการลดในที่สุดนะครับ ส่วนถ้าทานไม่ได้แล้วเกิดปัญหาอะไรก็ ก็บอกคุณหมอได้นะครับบางทีก็ โดยมากก็จะมีเรื่องกินแอสไพรินแล้วแสบท้องใช่ไหมครับคุณหมอก็จะให้ยาลดกรดกินไว้ดักเลยนะครับ หรือกินโคพิโดเกลก็จะมีจ้ำเลือดง่ายนิดนึงครับ หรือกินซาลาซอลเนี่ยก็อาจจะมี ปวดหัวได้นะครับแต่คุณหมอก็จะบอกว่าปวดวันแรกๆนะ ไม่ได้ปวดเยอะอย่าไปกินของมันเยอะนะครับถ้ากินของมันๆเยอะๆมันก็จะปวดหัวง่ายนะครับเพราะยามันจะถึงระดับได้เร็วเกินนะครับ หรือว่าลองย้ายไปกินก่อนอาหารก็อาจจะช่วยได้นะครับ ส่วนแอสไพรินก็ต้องกินหลังอาหารทันที นะครับตามที่ซองยาเขียนนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นอันที่ คิดว่าครอบคลุมที่สุดตอบคำถามว่าทำไม คนไข้ เส้นเลือดในสมองตีบถึงได้รับยาไม่ค่อยเหมือนกันเลยในแต่ละคนนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังขอบคุณนะครับ